ตัวแม่วงการใบ้อักษรย่อดาราสาวม.ปาดผู้นางเอกดังหลังลืออั้มเลิกไฮโซพก กลายเป็นข่าวใหญ่รับต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียว หลังมีข่าวลือว่านางเอกซุปตาดัง อั้มพัชราภา ส่อแววเลิก ไฮโซพก หลังเมื่อฉลองปีใหม่ที่ผ่านมาไม่เห็นทั้งคู่อยู่ด้วยกัน แถมเมื่อวันส่งท้ายปีใหม่ที่บ้าน เอ ศุภชัย ทางด้าน อั้มพัชราภา ยังได้บอกเป็นในๆอีกว่าเรื่องของเธอนั้นใหญ่กว่าเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนม เอ ศุภชัย ที่หายไปอีกด้วย และในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวลือว่าทางด้าน อั้มพัชราภา เลิกไฮโซพกเพราะมือที่สาม แถมยังมีคำใบ้ว่ามือที่สามของไฮโซพก นั้นเป็นคนในวงการบันเทิงที่หากเอ่ยชื่อไปต้องรู้จักเป็นอย่างแน่นอน ทำเอาบรรดาสายเผือกสืบกันหนักมากเลยทีเดียวว่า ดาราดังมือที่สาม อั้มพัชราภาไฮโซพกคือใคร ต้องบอกว่าล่าสุดตัวแม่อย่างเต๋าทีวีพูนั้นก็ได้ใบ้แล้วอักษรย่อดาราสาวม.ปาดผู้นางเอกดังหลังลือสนั่น อั้มพัชราภา เลิกไฮโซพก โดยเต๋าทีวีพูก็ได้โพสต์แคปชั่นต้อนรับเช้าวันนี้สั้นๆว่าใครอีกดาราสาวม.ปาดผู้นางเอกดังคิดไม่ออกจริงๆไปค่ะ และก่อนหน้านี้ก็ได้โพสต์ไว้ว่าไว้เยอะยะน้องเขากลัวหลง ดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดังตาดีเข้าไปถามคำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะ